พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2567 เวลา 9:54 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาไปยังพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2567 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จณพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทอง2ชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่7และรัชกาลที่9ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาทรงกราบทรงศีลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกถวายศีลพระสงฆ์ถวายพระพรจบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนปิ่นโตภัตตาหารแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ทรงประเคนและประเคนจนครบ20รูป เสร็จแล้วทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ20รูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยบูชาเทวดาที่รักษาพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ทรงครม พราหมณ์เบิกแว่นเทียนสมโภชพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุฏภัณฑ์ครบ3รอบ พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณประธานพระครูพราหมณ์เจิมพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรโหนหลวงผูกผ้าสีชมพูเสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุหร่ายเครื่องราชกกุฏภัณฑ์และพระราชลัญจกร พระครุฑพ่าทองคำประจำรัชกาลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรแล้วทรงกราบพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่7และรัชกาลที่9ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา
พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นพระราชพิธีเฉลิมฉลองสมโภชพระมหาเศวตฉัตรเครื่องราชกกุธภัณฑ์และพระแสงสำคัญประจำรัชกาลเนื่องในวาระวันคล้ายวันบรมราชาภิเษกของพระมหากษัตริย์โดยจัดขึ้นครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่ 4 โดยทรงมีพระราชดำริว่าวันที่พระองค์ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกนั้นเป็นมหามงคลสมัยซึ่งประเทศทั้งปวงที่มีพระเจ้าแผ่นดินย่อมนับถือวันนั้นเป็นวัดนักขัตฤกษ์มงคลการจึงมีพระราชดำริจัดการพระราชกุศลพระราชทานชื่อว่าฉัตรมงคลต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีเพิ่มการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าอาลักษณ์อ่านคำประกาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติชุมนุมถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเวียนเทียนสมโภชเครื่องราชกกุธภัณฑ์และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เพิ่มการพระราชกุศลทักษิณานุประทานซึ่งเป็นการบำเพ็ญพระราชกุศลสนองพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชขึ้นในรัชกาลปัจจุบันวันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 4 พฤษภาคมของทุกปีโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคมพุทธศักราช 2562 และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่าเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรต่อไป และในโอกาสวันฉัตรมงคลซึ่งเป็นวันที่ระลึกวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติโดยประกอบการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณีจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา
อันหนึ่งเวลา 12 นาฬิกาทหาร 3 เหล่าทัพยิงสลุดหลวงฝ่ายละ 21 นัดเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคลซึ่งกองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติณบริเวณท้องสนามหลวง ส่วนกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่ 1 รักษาพระองค์กรมทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติณป้อมวิชัยประสิทธิ์กองบัญชาการกองทัพเรือพระราชวังเดิมเขตบางกอกใหญ่ และกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินยิงสลุดหลวงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีฉัตรมงคลณอุทยานการบินกองทัพอากาศ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2567
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติทรงปกครองดูแลบ้านเมืองให้เกิดความร่มเย็นเป็นปึกแผ่นมั่นคง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้วันที่ 4 พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคล เพื่อรำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานไว้ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชกรณียกิจอันก่อให้เกิดความสุขแก่ประชาชนชาวไทยโดยสม่ำเสมอโครงการพัฒนาที่เกิดจากพระราชดำริและโดยพระราชประสงค์ให้มีความก้าวหน้านำไปสู่ความเจริญ ช่วยบรรเทาปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ประเทศไทยและทั่วโลกประสบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพระราชทานแนวพระราชดำริในการดำเนินมาตรการต่างๆนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณด้านการแพทย์การสาธารณสุขและสังคมสงเคราะห์ ทรงบำบัดทุกข์บำรุงสุขราษฎรในห้วงเวลาที่โรคภัยอันตรายเข้ามากล้ำกรายพสกนิกร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายเพื่อให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง โดยทรงตระหนักว่าการมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงนำไปสู่สุขภาพจิตที่ดี และสามารถทำประโยชน์ด้านอื่นๆต่อไปได้ เพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รวมทั้งทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั่วทุกภาคของประเทศ เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรนับแต่ทรงครองราชย์ 13 ตุลาคม 2559 ถึง 19 มีนาคม 2567 จำนวน 118 โครงการเพื่อสร้างความมั่นคงในการดำรงชีวิตของประชาชนทุกหมู่เหล่า ทางด้านแหล่งน้ำ ป่าไม้ อาหาร อาชีพ และวัฒนธรรม ก่อเกิดเป็นความเจริญก้าวหน้าของสังคมและประเทศสืบต่อไป ดังพระราชปณิธานว่า ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุข แก้ไขในสิ่งผิด สืบสานในพระราชปณิธาน ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญเนื่องในวันฉัตรมงคล สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันฉัตรมงคลวันที่ 4 พฤษภาคม 2567 ผ่านทางแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 1-7 พฤษภาคม 2567 ทางนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งทาง Play Store และ App Store